อ้าวเลือดไหลลงเถอะ
อืม
อือกู
มันก็ซ้ำเลือดซ้ำหนองแล้ว
เอาขึ้นไปตั้งขึ้นให้ผม มันไปหาจุดตกมูเนี่ยกัน
ปลานอกน้ำเนี่ย เขาเอิ้นว่าปลานอกน้ำ
อ๋อ ปลานอกน้ำ
ได้จักคู่แล้วเนี่ยตาเสามาเนี่ย
โอ้ หลายกับตาแล้ว
นาสิเบิดสาแล้วเบิ่งส่งเนาะ
ปลาสี่พันน่ะ หมดละสี่พันน่ะ
เฉพาะเฉพาะปลาตะเพียนบ่
ปลาตะเพียนสี่พัน
ปลา อาการมันนอกน้ำก็คือเมื่อวานมันมีครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ
ปลานิ้นผมว่าเป็นหยัง
อากาศมันปิด อากาศมันปิดมาเนี่ยมันหายเงี้ย หายเงี้ยเอาเงี้ยปลาดุกหายปลาตะเพียนกิน มันก็เป็นเรื่องละบัด <laughs>
ปลานิ้นผัดบ่เป็น
ปลานิลมันบ่กินหรอมั้ง
นั่น
ปลานิลไปใส่แล้วคือบ่เห็นบัด
ปลานิ้นก็อยู่ในนี่ละ
มันบ่ขึ้นมาดิ
บ่ขึ้น
คือมันจมไปเบิดแล้ว
ยัก
<laughs>
แต่ว่ามันซ้ออยู่พุ่นอยู่ปลานิ้นเห็นซ้ออยู่ตรงตัวแดงตัวดำล่ะ
มันใจพระท่านเสาะซ้ำปลาปลาตะเพียน
เออ อาจจะใช่
พุ่นน่ะเก็บขึ้นมาตั้งแต่เช้ามาเนี่ย
ตั้งแต่เช้ามาฮอดเที่ยงแล้วเนี่ยยังบ่แล้วอยู่
ลอยขึ้นน้ำซะแล้ว
แล้วขึ้นน้ำก้น หวานปูนขาวไปแล้วล่ะ
ว่านปูนขาวลงไป แล้วก็ให้ออกซิเจนโดยการสูบน้ำ ถ้าคันได้ปั๊มใหญ่กว่านี้สิดีกว่าเนาะ
หมุนเวียน
นี่แหละครับพี่น้อง
เลิกเติบอยู่ได้อยู่เนี่ย
สาเหตุหนึ่งของน้ำเน่าเสีย ก็คือต้นไม้ที่ปลูกบริเวณ นี่แหละครับบริเวณขอบสานะครับ นี่ต้นไม้บางชนิดนะครับที่บ่ห้ามปลูกเด็ดขาดครับ นั่นก็คือต้นยูคาลิปตัสครับ กับต้นสะเดา อย่าเอามาปลูกข้างสาน้ำของท่านเด็ดขาดเลยครับเพราะว่าใบมันเนี่ยเป็นพิษครับ ใบสะเดากับใบยูคาลิปตัสเนี่ยครับตกลงไปในน้ำเนี่ยเฮ็ดให้น้ำเสียให้น้ำเน่าเสียครับ มีปลาบางอย่างที่ทนได้ครับ ปลาอาจจะปรับสภาพอาจจะปรับตัวได้ระยะหนึ่งแค่นั้นเองครับ หลังจากมือใดมือหนึ่งอากาศมันปิด การระบายอากาศบ่ดีนี่ครับปลาอาจจะตายขึ้นมาได้มือใดมือหนึ่งครับ คือจังปลาตะเพียนนี่มันใจสอครับมันจะตายก่อนครับ นี่แหละครับยูคามุ่งนี่แหละครับใบมันโลนลงไป ไปตกตะกอนลงไปในน้ำครับ น้ำเป็นสีบ่ ถ้าบ่มีการระบายน้ำหรือว่าบ่มีการเพิ่มออกซิเจนไปในน้ำนะครับ ปลามีโอกาสตายแน่นอนครับ แต่อย่างปลาดุกปลาข่อหรือว่าปลา นิลปลาอย่างนี้มันอาจจะมีความ มีภูมิต้านทานได้ดีกว่าครับ ปลาตะเพียนตายแน่นอนครับไปเบิ่งครับนี่คือสาเหตุหลักๆของปลาตายครับปลาตะเพียนตาย ปลาตะเพียน สี่พัน ตัวน่ะสิเบิดอะเบิ่งทรง
มีแต่ปลาตะเพียน
เบิ่งมันสิลอยขึ้นแนมเรื่อยๆ
ปลาตะเพียนนี่ บ่ปิดปลาหมู่นี่ ตายง่าย
อาการนอกน้ำเนี่ยเบิดเลยตัวเล็กตัวน้อยตายเบิด มือใดมือหนึ่งอากาศมันปิดครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรือฝนที่ตกเนี่ย เข้าไปให้อาหารอัดมันลงไปเนี่ย ปลามันสิบ่มีอากาศหายใจครับแล้วมันก็สิตายเขาเอิ้นว่ามันนอกน้ำครับ ว่าน่ะตากไว้ตั้งเมื่อเช้าเนี่ย นี่บ่ที่เอาขึ้นมาตั้งเช้าเนี่ย เอ้ย
ใส่น้ำแข็งก่อน ที่คั่วเลย น้ำแข็งกับบ่มคั่วมันกับบ่ทันได้ล่ะ แค่ใส่น้ำแข็งเลย
คำว่าเทใส่น้ำแข็งกับเน่า
น้ำแข็งกับ
เพราะว่ามันลอยขึ้นมาเนี่ยมันก็เริ่มอาการบ่ค่อยดีแล้วเด้
เออนั่นล่ะมันก็เน่าแหละมันยังลอยน่ะ
อืมแม่น
ตายที่แรกมันจมน้ำอยู่
ปลาบึกด้วยครับนี่ <coughs> ปลาบึกโตบักสองกิโลได้มั้งนี่ สองสามกิโลเลย ปลาคอก็สิเป็นสองโตโลนะครับนี่ ไอ้พวกมันปลาคอครับปลาดุก